สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ พวกเรา
ะ
ะ
Trasher Bangkok ค่ะ
The React MV You Are My slash I Need
I
Need girl
I need a girl
ของพี่แทยังค่ะ เป็นอีกหนึ่ง Gen สองที่เราจะกลับมา React MV
ใช
เพราะว่่าเด็ก Gen ห้าเอามาร้อง
ใช่
เออ แบบว่า
เพลงนี้เต็ม TikTok
เอ็ม ซี เอ็มซี
ใช่ไหม
เอ็ม ซี มายองแจเอามาร้อง
มยองแจร้องกับ
featuring กับยองเจ
ยองจี
เออ
เออ
เพลงนี้ก็เลยกลับมา
มากมากเลย
ใช
เขาก็เลยเต้นกันเต็มไปหมดเลย
่
เขาเต้นแบบมีความแบบ
เพลงอ้อนหญิง
เออ
เอ อ
เออ
ยั่วบุดบอด
จ้ะ
อืม
เยอะบทบท
เหมาะกับคนที่ชอบเล่น TikTok
สาว TikTok เอวบาง
ใช่
จริงๆ นี่คิดว่าถ้าเพลงของ Gen สองอะเหมาะกับ TikTok หมดเลยเพราะว่าถ้าเต้นขยับน้อย
เนาะ
แล้วก็บอกเล่า
ไม่แบบ
เนื้อเพลงบอกเล่า
ในเพลงบอกเล่าถ้าเต้น
เออ
อ่า
ขยับน้อยไม่ถึง
ถูก
เออ
สามช่อง
ต้อง
เออ
แบบไม่ไม่ไม่เกินกรอบสี่เหลี่ยมของ iPhone โทรศัพท์ของเรา
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
เท่านั้น
เออ
ไม่มีการแปรขบวน
ไม่มีหลายคาเบ็ด
เออ
ไม่มีหลายคาเบ็ด
เลยคิดว่าแบบ
สองแปด
เออ หรือว่ามันแบบ
ไม่มีแบบหนึ่งละสองละสามอะไรอย่างนั้นใช่ปะ
เออเขาก็เลยชอบกลับมาดังกันเนาะในติ๊กถูกจริต
ใช่มันง่าย อันอันนี้เป็นการที่เราคิด
คิด
วิเคราะห์
กันไปเอง
เองนะ
เอง
ล้วนๆเออเพลงนี้
เออ อ่ะ
ไม่หรอกอันนี้มันก็น่าจะมีแบบเหตุก็มีแบบที่เขามาลองกันใหม่ใช่ไหมล่ะคน
ก็แบบว่า
ใช
แบบ
ใช่ใช่ใช่
่
บอกตามตรงไม่เคยดู
ไม่
ไม่เคย
ไม่เคย
เคย
ดู
ดูหรอก อืม
เธอก็ไม่เคยดูหรอ
ฮะ
คุณ
ฉันฉันฉันเคยดูสิเพราะว่าช่องไอ้นี่ชอบเปิดอ่าทีวีพูเพราะ
อ๋อ
ทีวีพู
ว่าฉันบ้านฉันติดจานดำมาเธอฉันเป็นคนต่างจังหวัดไง
ทำไมเปิดทีวีพูอะ
ไม่คือเอางี้
ทำไมทีวีพูถึงเปิดเพลงนี้วะ
ไม่คือแต่ก่อนนะทีวีพูอ่ะ
ก็เปิดเลย
มีรายการเพลงเหรอ
มีรายการเพลง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่แล้วคือฉันเป็นคนกาญจนบุรี ฉันติดจานดำ
เออ
เลิก
ฉัน
อ๋อ
เรียนเสร็จปุ๊บ
ก็ติดฉันเป็นคนปทุมธานี
เลิกเรียนเสร็จปุ๊บถึงบ้านประมาณทุ่มหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็กินข้าวแล้วก็แบบเนี่ย
อ๋อถ้ามันคือ ช่วงยุคจานดำอะเนาะช่องเคเบิลมาก
ใช่ก็จะม
ติดจานีอ่ะ
ๆเออ
ช่วงนั้นก็แบบป๊อปช่องป๊อปอะ
เออ เออ
เออ
แบง
เออแบงเงี้ย
เออ
อาชนวีฉันอยู่ไหนอะ
นั่นแหละ
ไม่มีแล้ว
ไม่ทันไม่ทันฉันไม่ทัน
เอาเหรอ ไม่มีแล้วเหรอ
เออ
อืม
จอนตอนเนี้ยนะ
ไม่ใช่ ก็ชัยนาวีอ่ะ ก็ไม่มีแล้ว ตอนที่เป็นจานดำอ่ะ
เออ
เออแบบก็เป็นเรื่องของกส
ซึ่งจานดำก็ไม่น่ามี ไม่น่ามีไช
ไม่น่า
ทช
โนวีใน
มีชนะวีป่ะ
ไม่น่ามีไชโนวีในแพ็กเกจจานดำ
ไม่มีไม่มี ใช่เพราะฉันมีอยู่ที่ทูวิชั่น
เออจริง
อ่าเออเห็นปะล่ะฉันก็แบบ
เห็นไหมล่ะ มันไม่เหมือน
นึกออกนึกออก
เด็กต่างจังหวัดอ่ะ
กัน
แต่เพลงพี่แบร์พี่ยองเบห้านาทีห้าสิบสามวินาที
ไม่ได้ติดถูก นี่คิด นี่คิดว่าอาจจะอาจจะ
สองเพลงหรือเปล่า
เพลงเพลงเพลงเนื้อเพลงจริงๆอ่ะน่าน่าน่าจะไม่ได้ห้านาที
หรือว่ามันมาแม็ก
เรื่องเหรอ
ถึงถึงหกนาทีฉันว่าแบบน่าจะแบบเป็นใช่พอสเพลงกลาง
หรอ เขาชอบพอเพลง
ใช่เป็น
แบบกลางคันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็เล่นละคร
ใช่วาย
เล่นละค
จี
ร
หรอ
ชอบแบบพอเพลงแล้วก็นั่งเศร้าร้องไ
การละครเหรอ
ใช่หรืออาจจะแบบเป็นพี่ยองเบที่แบบตาตันยอนก่อนจะแบบเดิน
ห้
อ๋อตอกตอก
เดิน
ก็จะหมุนแล้วก็
เออเอออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ซึ่งตอนยุคยุคยุคที่เพลง MV ออก การที่เป็นห้านาทีหรือหกนาทีก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
ใช่ไม่รู้สึกอะไร
ใช่สมาธิเรายาวกว่านี้
เออ
ใช่
เมื่อก่อนเอ็มวีหลายๆวงจริงๆอ่ะทั้งของไทยเองอ่ะก็จะเป็นเรื่อง
แต่พอวันนี้มันคือแบบ
เป็นเรื่องพี่
ราวนะ
อืม
ปานธนพร
พระเอกนางเอกอ่ะเจมส์
เออ
อืม
เรืองศักดิ์ไงที่ขี่จักรยานอ่ะ
สิบนาทีมันนั่นแหละพี่ปานธนพรอ่ะ
ชอบดูมากตื่นเต้นมากเวลาพี่ปานจะออก MV แต่ละอันมันสนุกอ่ะเออเห็นไหม
เออ ชอบเราก็ชอบดูเดี๋ยวนี้คือ
ชอบเรื่องเล่า
เอ็ม วีเหลือแค่แบบสองนาที
สอง
สอง
ครึ่ง
นาที
นาที
ตอนที่จริง
เอ้าจบแล้วเหรอ
เออ
แล้วมันก็จะเป็นรู้สึกแบบเอ้านี่พอสองนาทีจบเอ้าจบแล้วเหรอนี่แบบอุ้ยห้านาที
มันเป็นเรื่องของความสมาธิสั้นของคนในปัจจุบันนี้นะคะ
เออ
โอเค
มันยุคสมัยที่เปลี่ยนผ่านนะคะได้
<laughs> ไปดูเถอะ
มาดูนะคะ
ว่าห้านาทีนั้นเดิน
มีอะไรบ้าง
หยุดเพลงไปกี่นาที
ฉันก็ไม่เคยดู
ว้าว
เอ๊
ถอดเสื้อเลยอ่ะแรงนะ
ตลอดไป
เสื้อค่ะเสื้อ
หุ่นเขาอะนะ
อืม
เฮ้ย เนี่ยเธอคิดดูดิ
ตังหูเพชรสมัยก่อน
intro กว่าจะแบบเข้า
อืมเนี่ย
เออกว่าจะ
มาได้
กว่าจะแบบหน้าชัดอะ
ปั่นยอนจริงอ๋อ
เสียงหวานน่ะไม่น่าเชื่อว่าเราเคยไปเจอเขาแล้วว่ะ
มาก เออ
Person อ๋อฉันรู้แล้วเธอ
อะไร
เพราะว่ามันคือ
อะไร
Youre MY และ I Need A Girl
สองเพลง
สองเพลงก็คือแบบคล้ายๆเป็นแบบเพลงเพลงหัวเปิดอ่ะ
แมชชัพอ่ะสองเพลง
เพลงต่อเพลงต่อกัน
อ๋
เออ
เรื่องราวต่อกัน
อ
เออ
ต้องร้อง Youre My ก่อน
เออ
อารัมภบทก่อน
เออ
ถ้าพวกนี้เป็นพีรีลีดไหม
<laughs>
เออก็ถ้าเป็นเพลงอันนี้ก็หั่นได้เลยสองสองเพลง
เออ
แหม เพลงเขาแบบ
You're my ice cream ว่ะ
เซ็กซี่ขยี้ใจ
เออเนื้อ
ไม่แต่คือต้องบอกก่อนว่าพี่ยองเบตอนที่เดบิวต์มาเป็นโซโล่อะหมายเอ้ยหมายถึงตอนช่วงทำโซโล่อะเขาแบบว่าติด อาร์ แอนด์ บีอืม
เออ
อืม
เขาแบบเน้นพลังเสียง
เพราะเขาก็แบบเขาเสียงเพออยู่แล้วเนาะ
ใช่
ใช
อืม
่
อาร์ แอนด์ บี dance อะไรอย่างเงี้ย
เพลงก็เซ็กซี่แล้วแล้วยังจะถอดเสื้อร้องอีกเอออ้า
หนาวไหมเนี่ย
You're my ice cream ไง
ผม
เสียงหวานอ่ะ
อุ้ยดูได้ให้มาดื่มโซจูหรืออะไรสักอย่างกันนะอืมเพลงอ่ะ
ทำไมต้องถอดทำไมต้องถอดเสื้อร้องเพลงขนาดนั้น
ก็เพลงเพลงแบบ อืม
แล้วดู
จริง
ยังไม่เห็นเอวเหรอ
แล้วภาพอ่ะเขาไม่ได้เห็นถึงกางเกงด้วยนะ
เออ
คือให้คิดเอาว่าใส่หรือเปล่ากางเกงอ่ะ
มึงพี่เขาให้โน้ตสูงโอ้โห
ให้น้องต่อเนื่องหนึ่งนาที
ตบอกทุบอกทุบอก
แต่พออ่ะ
เพราะเพราะ
เอออารัมภบทเนี่ย
รู้ รู้แล้วค่ะว่าเสียงสูง คุณพ่อ
ล้างทองมา
ร่างทอง
ข้างล่างเดี๋ยวใส่ขาสั้น
หัวหลิมมาก
กางเกงบอลเลย
เออ
น่ารักอะคุณพ่อยังตอนเล็กอยู่
นี่ไงมาแล้วเขาต้องอารัมภบทกัน
อีอี
อีอี
ซับ ซับ
ซ้ำซ้ แปะอัตโนมัติ
ซับเยี่ยมากซับแย่มาก
อีอาเลอ ซับแปลว่าอีอาเลอ
เอ้ ย
มาแล
มาแล้วมาแล้วเดิ้นแล้วเดินแล้ว
ว นี่ไงพบปะผู้คน
วายจีสุด
มาก ซันดาร่าเหรอ
เอ อพี่ดาราโอ้ยผมพี่ดาราเนาะ
เออ
ๆหาหาตาม
ยุคหนึ่งนะยุคหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
ต้องยกข้างข้างบนต้องโป่งนิดนึงเออ
ผมก็ตาดำๆอ่ะ แล้วก็สร้อยอย่างเงี้ยผู้หญิงอะแฟชั่นอะ
เพลงนี้พออ่ะ
อืม
ดูผมทุกคนดิ
เฮ้ยปูไต
<laughs> ชาชา แล้วมันก็เต้น
เต้นเกี้ยวเต้นเกี้ยว
น่ารัก
เออเต้นเกี้ยว เออโอ้ยเอวเอวโอ้โห
เออ
เออ
ดูท่าดิ
โอ้ยท่าคนเล่าเรื่องอ่ะ
เออจริงๆมันก็มีความเลทนิดนึงเนี่ยท่า
เล็ด
เออโหสมัยนั้นนะเนาะ
เซ็กซี่โยเพ
ชอบกระบอก
กระจ้อยร่อยอ่ะเมื่อกี้ซับมันแปลว่ากระจ้อยร่อยอ่ะ
<laughs>
เราจริงๆเราไม่ควรเปิดซับเลยเว้ย
เออ
ฉันอยากดูว่าแดนเซอร์เป็นใครอ่ะว้าย
เฮ้ยโอ้
ไก่อ่ะ
แรงมากคุณหญิงปัดมือทิ้งเลย
ใส่แรงมากใส่ตั้งแต่ท้อง
เออ
ไปจับ
อ่ะ
เนี่ย
ไปจับเอวเขา
ว้า เมื่อกี้ภาพมันก็จับตรงแล้วพอดีอ่ะ
เอ
เออ
อ I need girl
ชอบเกี้ยวกันจังวะ เฮ้ยผมแดนเซอร์ไม่ได้
Girl I need a girl
บล็อกบล็อก เอ้
เอ้ย
ยจีไดจีดีมา เออ
ผมอะ ผมมาตรงเนี้ย
แห้วผมมันแห้ว
แรงมากเลย โอ้โหจีจีแบบ
ทางหูเพชรเลิศเนาะ
อืม ความเท่เนาะ
จริง
ขยับน้อยๆเออ
ไม่แปลกใจที่คนก็ยัง
เฮ้ย
เฮ้ยขนาดนี้เลยโอ้
เอ้ย
ว่าไปขา
ย
เฮ้ยขาอ่อนด้วย
จริง
เฮ้ยพี่
น่ารักว่ะ
เออก็เลยไปโดะเลย
ชอบที่แบบ
วันนี้ทำไมสมัยนี้ไม่มีอะไรอย่างนี้วะ
ไม่ได้ไงไม่ได้โอเค
มี นิดหน่อยมีเจปาร์คแต่ก็ไม่ค่อยมีปะ
เออ
ไม่มันมีสมัยก่อนเราคนเรามันพูดกันตรงๆไง
เออ เออ
ว้าย
สไลด์ไปเลย เพลงอ่ะ Girl I Need Girl อ่ะ
เย้ เนี่ยเสียงหวาน
ฉันปิดซับดีกว่าซับอุบาทเกิน
โอ๊
อ้าย
ย
<laughs> เล่าเรื่องดีว่ะ มันแบบ ถ้าเต้นมันเล่าเรื่องอ่ะ
Girl I need girl
Girl I need a girl เต้นเก่งดีว่ะ
นี่มัน มาก
แบบ
พี่เขายังไม่หยุดเต้นเลยมึง
เออ ทุกกะทุก
พี่ดาร่ายังมีไปนั่งพักบ้างอะ
เออ
เออ
ทุกจังหวะ
เออจีบหญิงติดแล้ว
เบียวดีเนาะ
นี่ผู้หญิงซบไหล่
เออ
เออ
เออแต่ว่าจริงๆ MV นี้มีสองมีสองเวอร์ชันเหมือนกัน
หรอแล้ว
เหมือน
อีกแล้วเหรอ
เวอร์ชันไหนอีกอะ
ถ้าถ้าจำไม่ถ้านี่จำไม่ผิดเหมือนมีมีเวอร์ชันที่แบบเป็นอยู่ในผับอะหรือ
หรอ
สักอย่างอยู่ที่มืดอะ
ที่มืด
เอออยู่ที่มืดอะที่จีดีจะมีแบบแก๊งผู้หญิงนั่งอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
นี่ว่าไม่ใช่ จริงเหรอ
เหรอ
เออใช่จำได้ว่าจะมีสองเวอร์ชัน แต่ก็น่า
<laughs>
น่ารักอะ
น่ารักตลกดีอ่ะก็น่ารักน่ารักที่
ง่าย
ก็สิบสี่ปีที่แล้วเนาะ
น่ารักอ่ะ สิบสี่ปีที่
ๆง่ายๆ
สิบ
แล้ว
ตรงๆแต่ว่ามันก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมันก็สื่อสารเพลงออกมา
สี่เลย
มีคนมาคอมเมนต์ใน YouTube ว่า Who's coming here because of มายองแจยอน
ยังใจ เฮ้
เออเออว่ะ
เห็นปะ
ยมาเราไปเมนพี่พี่ไปเมนเขาบอกหน่อยว่า
โอ้ตายแล้ว
ว่า
ฉัน
อ่ะเดี๋ยว
ฉันฉันเออ
ฉัน
แต่ว่า แต่ก็ดีอะได้เห็นแบบพี่พี่ทายังแบบมาเต้น น่ารัก
ชินแล้ว
เธอแต่ว่ากลุ่มเต้นเขาเหมือนเดิมแบบ
แต่ว่า เหมือนเดิมนี่ก็ยังบอกว่า
เหมือนเดิมอ่ะ
ถามว่าเพลงล่าสุดเพลงที่เขาเต้นกับลิซ่าบึ้น
อืม
เออ
บึนบึน
ไอ้นี่
บึ้นบึ้นอะ
วุ้มเฮ้ยไม่ใช่นะนะโฟ
ไม่ใช่
ด้วยแล้วโฟอีฟ
อีฟนะ ชุบแล้ว
ดู
เออไปกันไปหมด
มิก มิกก่อนเลย
ทั้งบึมทั้งวึมทั้งชม
ไม่เออก็คือเป็นเพลงรถอ่ะ
ไม่นะ
เสียงมันเป็นเสียงบึ้น
เออ
ให้รถเออ
รถเสียงบึ้นรถ
เสียงบึ้นรถที่แต่ละประเทศเรียกกัน
เออเพลงช่วงก็มีความ
เออ ชูชูอุงด้วยชุง
ชูองอ่ะ
ชู
ชุ
ชู
งชุ
ก็ไม่บิ
ง
ก็ไปเรื่อย
หรือแม้แต่ที่กับจีมินอ่ะ
จีมินเออ
เออก็ยังก็เป็นการอะไรแบบเนี้ย
เออ
ๆมันวัดมืออะ
เป็นเต้นเต้น
สไตล์เขาไง
อาร์ แอนด์ บี
เออ
เรื่อยๆเออเออเออ
เออเป็นแบบ ชัดมากพี่ทายังเป็นคนชัดมาก ในสไตล์อ่ะ
ก็เล่าง่ายๆแต่มันก็สื่อสารไงก็จบจบอ่ะก็เต้น
จริง
เนาะ
กับผู้หญิงไปเลยเต้นกับแบบว่า
แล้วก็ชอบ
ผู้สาวไปเลยจบ
อืม
พูดถึงนี่ว่าหมายถึงว่าวิวัฒนาการอ่า
เรื่อยๆใส่
choreograph ของ วาย จี ก็มีการเปลี่ยนมาเยอะเหมือนกันนะแบบ
อืม
อยู่ๆแบบว่าช่วงที่ แบบ peak ๆที่แบบจะต้องมาเต้นหมายถึงว่ามันจะมีช่วงมันก็มีช่วงหนึ่งที่ gen สองก็เต้นเยอะอะถ้าเกิดอย่างพูดถึงแบบบิ๊กแบงช่วงแบบเพลง
เออ
Bang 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 Fan Fantastic Baby อะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ๆมันก็แบบมันก็เอออยู่ๆก็แบบมาเต้นสับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ ก็ก็เต้นสับ ละ
อืม
อืม
เอออยากรู้แบบ
อ๋อ
อยู่
นี่เคยแอบไปดูอ่ารายการของพี่แดอะพี่พี่แดเออ
อ๋อพี่แดซองที่มีพี่พี่ดึกพี่โดนมาป่ะ
ที่พี่ดิบโดนบอกอ่ะแล้วพี่ดิบโดนบอกว่าแบบบิ๊กแบงอ่ะจะเต้นตาม feel ตัวเองประมาณนึงตามคือคือมีท่าแต่ว่า
เขาก็จะไปเปลี่ยนเป็นกรุ๊ปตัวเอง
อืม ใช่
อ๋
อ๋
ในการเต้น
อ
อ
ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่
ก็เหมือนเกอร์ลี่เบอร์รี่แหละเกอร์ลี่เบอร์รี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยมันก็ feel ไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือคือแบบว่าไม่ได้เต้นตามแบบ สมมติว่า choreo สอนมาต้องเต้นตาม choreo โปโปโป
เอ อ แต่
อ๋อ
ไง
ว่าใส่
inner ตัวเ
inner ของตัวเอง
inner
อง
อ่ะอันนี้อันนี้ก็อันนี้นี่ว่านี่ก็
ตัวเองไป
อันนี้เป็น
ถูก
เอ
เรียกว่า inner
นี่ก็ถูกถูก
อแต่ว่า inner
เอ่อเกอร์ลี่
เพราะว่าแบบ
ของคนเรามันไม่เท่ากัน
เบอร์รี่มันเรียกว่าเป็น individual
ศิลปินเดี่ยว individual
อินดี้เออ
เออ
เออ
individual อินดี้
ใช่
เออเออเออนึกออกนึกออกเพราะว่าแบบเอาจริงแล้ว
ยุคสมัย
ใช่
แต่เพลงอ่ะเพลงเพราะนะเพลงเพราะแบบ
อืมเพลงเพราะเพลงเพราะเพลงฟังอ่ะเพลงฟังเลยอ่ะ
ฟัง ยุคนั้นหรือฟังยุคเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบยังก็ยัง
เพราะ
เออ
เพราะอยู่ดี
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเออโซโล่พี่พี่ยองเบย์อะ
อืม
ดังหมดทุกทุกโซโล่เลยเลย
ทุกเพลง
เขาเป็น
ใช่
แบบ vocal ใช่ไหมเป็นทุก
อืม
ใช่ใช่เป็นโว
อย่าง
เป็นทุกอย่าง
เออ
เต้นไม่หยุดเลยอะชอบอ่ะชอบ
อืม
แต่ไม่หยุดจริง
ชอบการแสดงออก
แล้วเพลินนะ ตอนแรกแบบ อุ๊ย MV ดูไม่มีอะไรเลยว่ะแค่เป็นฉากขาว
เออ
แต่ว่าแบบถ้าดูจังหวะการเต้นแล้วที่แบบจะไปเล่าเรื่อง
จริง
มันมีเรื่อง
เรื่อยๆอ่ะ
เออมันมี
ราวมันมีเรื่อง
เรื่องราว
เรื่องอ่ะ
ราวแบบว่าอุ้ย
เกี่ยวเกี่ยวอยู่ไม่แบบเหมือนเข้าเข้าผับ
ผู้หญิงเดินหนีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตั้งเขาตั้งแต่เข้าผับเจอเพื่อนเลยแบบที่แบบ
เออ
เขาเดินเดินแบบเสร็จเสร็จเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาเพื่อนแบบอุ๊ยเจอหญิงว่ะ
ทักทายเหรอ่ะ
หญิง
แล้วก็
เออ
ก็มีแบบว่าเล่นตัวบ้างเดินหนีบ้างแล้วก็แบบเอาไงดีวะเพื่อน
เออ เออ เราไปปูไต่เขาดีไหม เออ
แล้วสุดท้ายพูด
เออเพื่อนเขาก็ไปคุยกับผู้
แล้วก็
เออเออเพื่อนเขาก็
หญิงบ้างเออมันเป็นเรื่อง
เออเห็นไหม
ถ้าเต้นเราเรื่องมากเลย
เราเรื่องสุดๆ
จริง
<laughs> ตลกว่ะ เออ ว่าพี่เขาจะตลกตัวเองไหม
นิดนึงแหละ
ก็คงตลกแหละ
เนาะมันก็น่ารัก
กูว่าในในสมัยเนี้ยไปไปดูเพลงเก่าๆหรือภาพตัวเองเก่าๆกูว่าเขาก็คงจะตลกแหละแต่
อืม
เนาะแฟชั่นมันเปลี่ยนไปอ่ะเออ
ว่ามันมันเป็นยุคสมัยอะมันก็ไม่ได้เออ
พี่แดซังพี่แดซองแดแดซองยังงงคือแบบดึกโดนบอกว่าพี่เขาเต้นเก่งนะบิ๊กแบง
แต่ซอง
อืม
อ่ะเขาบอกเอาเหรอ
เออ
สิบสี่ปีแล้วว่า
น่ารัก
ว้ายขนลุก
เออ เออ
ที่ปูไต่ขา
ก็
เนาะ
ยังติดตาม
เชื่อจีดีเขาแบบว่าไม่ไม่แปลกใจที่ทุกวันนี้ก็ยังมีคน
พี่ๆเขาไปอยู่
เป็นบิดา
อืมเฝ้ารอเขาอยู่
ความ swag มันแบบ
เป็นท่านบิดา
กินขาดมากเลยอะแบบจีดีอะ
อืม จริง
เท่แบบขยับนิดนึงก็คือโคตรเท่ เนาะเขาก็เลยแบบตกคนไปตลอดกาลอืม
อืม
มา
กำลังจะ comeback ด้วย
อลังมากเลยอะ
อืม
แบบแต่ก็ยังแบบคงแบบความแบบ วาย จี นะ
สตูอะ
สตูแต่ว่าเราเรื่อง
เออ
เออ
เออเดี๋ยวเขามีเพื่อนมีพี่
มีสองสี
มีสองสี
ขาวดำเออ
จ้ะ
โอเค อ่ะ ใครดูแล้วเป็นยังไงนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
เออหรือแบบจะจะชงจะแชร์อะไร
หรือ เออ หรืออยากให้แบบเรา react Gen สอง
อันไหนอีก
อันไหนอีกก็แบบเออ
เออ
มาคอมเมนต์บอกกัน
ลองดู
ใช
ได้เล่ ย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทุกทุกช่องทางของ Trasher ด้วยค่ะ นี่ไปละค่ะ บ๊ายบาย